สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Walkie Talkie จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ผ่านกันไปแล้วกับการแข่งขัน StartupThailand League 2024 ณ มหาวิทยาลัยศรีปทุม การแข่งขันมีทั้งหมด 250 ทีม จากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศ คัดเลือกให้เหลือ 100 ทีมที่ดีที่สุด เพื่อต่อยอดในการทำ prototype และพวกเราทีม Walkie Talkie คือหนึ่งใน100ทีมที่ผ่านการคัดเลือก Product ของเราคืออะไร น่าสนใจยังไง มี Business Model อย่างไรบ้าง ขอเชิญทุกท่านไปรับชมได้เลยค่ะ จากการที่ทางครอบครัวของหนึ่งในสมาชิกทีมเราเป็นเกษตรกรบ่อกุ้ง จึงทำให้ทราบถึงปัญหาจากการเลี้ยงกุ้งที่ส่งผลให้เกิดการขาดทุนมากๆ ซึ่งปัญหานี้มีสาเหตุมาจากคุณภาพของน้ำที่เป็นปัญหาถึง 40% ด้วยกันค่ะ สิ่งที่ทำให้คุณภาพของน้ำมีปัญหาคือค่า pH ค่ะ ที่ระบุความเป็นกรดด่างของน้ำ โดยทั่วไปแล้วค่า pH มาตรฐานของบ่อกุ้งควรจะอยู่ที่ 7.5 ถึง 8.5 อันนี้ถึงจะเป็นค่า pH ที่เหมาะสมที่สุดค่ะ หากค่า pH ไม่เหมาะสมจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ตามมาคือจะมีกุ้ง 30% ที่ตายลงไป ในบ่อขนาดกลางคิดเป็นประมาณ 24,000 ตัว ส่งผลให้มีมูลค่าความเสียหายถึงเกือบ 500,000 บาทต่อ 1 บ่อ วิธีการแก้ปัญหาแบบดั้งเดิมของชาวบ้าน คือการวัดค่า pH จาก pH meter ถ้ามีค่าที่ไม่เหมาะสม ชาวบ้านก็จะพายเรือไปหว่านสารปรับค่า และวัดอีกครั้ง ทำซ้ำจนกว่าจะได้ค่าที่เหมาะสมค่ะ เราจะเห็นได้ว่าวิธีการแบบดั้งเดิมที่ทำมันส่งผลให้เกิด human error เสียเวลา และมีอัตราการตายของกุ้งที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ จากปัญหาที่กล่าวมา ทีมของเราจึงได้พัฒนา prototype ที่ประหยัดเวลา เพิ่มอัตราการรอดชีวิตของกุ้ง และเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรไทยค่ะ โดยที่ตัว prototype ของเราประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักคือ 1. ส่วนของซอฟต์แวร์ พัฒนาเพื่อทำงานร่วมกับฮาร์ดแวร์ ใช้ MQTT Protocol ในการสื่อสาร และมีเซิร์ฟเวอร์ในการเก็บ stat เพื่อเก็บข้อมูลค่า pH ของน้ำในแต่ละบ่อ เพื่อต่อยอดในอนาคตต่อไป 2. ในส่วนของฮาร์ดแวร์ เราต่อยอดมาจากทุ่นลอยน้ำที่สามารถหว่านสารปรับค่า pH ได้ ในส่วนของ Business Model ของเรามี 2 แบบด้วยกันค่ะ 1. B2C มีด้วยกัน 4 โมเดลคือ ขายอุปกรณ์ 15,000 บาท การปล่อยเช่า 3 เดือน การ Maintenance และการ Subscription ค่ะ 2. B2B คือการขายส่งให้กับ Modern Trade ร้านอุปกรณ์การเกษตร เช่น ไทยวัสดุ หรือร้านเกษตรไฮโซค่ะ